หนีเลยอ่ะ
นี่เลยอ่ะ บอกแต้มแววพรุ่งนี้จะพาไปห้วย
เดี๋ยว
จะได้นอนน้ำห้วย
เย็นเย็น
เย็นๆเลย
อันนี้ได้นอนแต่น้ำคลอง
ตอนนี้ก็ไม่นอนน้ำไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่
ต้องชอบน้ำเย็นๆเนาะ
นะ มาเข้าใจแล้วนะมาถอยมาถอยมา จะชอบขี้แกงอ่ะน่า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 เอ๊ะทำไมดำเนาะนี่ชอบขี้แกงน่ะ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  เสร็จน้องกินเต็มเสร็จแน่น้องกินเต็มเสร็จแน่ เสร็จแน่เลยเสร็จแน่เลย ขี้หลินเนาะค่ะเนาะน้องแต้วแววของเราเนาะค่ะเนาะเพิ่มบ่ได้ก็น้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะเคยเล่นกันแต่น้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเพื่อการเล่นแบบนี้ก็สิเจ็บเนาะ มาน้องกินเต็มมาจบคลิปดีกว่าบ่ นะห่อนละแดดก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ้าวจบคลิปฝากยังนะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพอกันไหมคลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า